ทุกคนเชื่อป่ะว่าทุกคนอะมีความเก่ง ในตัวเองที่เฉพาะที่สามารถแก้ปัญหาให้ใครบางคนได้เสมอ คุณต้องโฟกัสแก้ปัญหา และคุณอะ จะมีความเฉพาะที่ช่วยเหลือใครบางคนได้เสมอ อย่างคุณอาจจะมาฟังฟ้าเพราะรู้สึกว่าโอ้ฟ้าพูดเรื่องนี้แบบคล่องจังเลยเพราะฟ้าพูดเรื่องนี้มาแบบ หลายพันชั่วโมงละ คือมันแบบเราอยู่กับเรื่องนี้เยอะมากจนมันเหมือนเป็นออโต้อะค่ะ <laughs> ถ้าฟ้ามานั่งก็เนี่ยฟ้าก็ไปตามนั้นอะไรเงี้ย แต่ฟ้าจะไม่ได้เรื่องเทคโนโลยีเลยนะ AI อะ ฟ้าใช้แบบพร้อม Chat GPT อะไรไม่เป็นเลยนะ คือฟ้าไม่แบบเหมือนหัวฟ้ามันดับอะทุกคน คือหัวดับไปเลยอะพอมันเป็นเทคโนโลยีเป็น AI ถ้าคนที่แบบช่วยฟ้าเบื้องหลังจะรู้ว่าฟ้าไม่ได้เลยค่ะเรื่องเนี้ย ฟ้าใช้ ChatGPT อะไรก็ไม่เป็นอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอะเราจะมีความสามารถในการช่วยเหลือใครบางคนเสมอ ฟ้าไม่ได้เก่งทุกเรื่องเพราะฉะนั้นจับหนึ่งอันที่จะได้มาช่วยเหลือผู้คนค่ะ